สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะคะ เมื่อคืนนี้เขาทำการแสดงอยู่ที่ วิเชียรบุรี โอ้ หนองไผ่เพชรบูรณ์เว้าผิด อันเดินทางมาจากชัยภูมิ พระเอกโบ้มันก็ขี่นำก้นเฮาอยู่เด้ บัดลงภูน้ำหนาวมาแล้วจักว่าเสียไปไสแหมพี่น้อง มา ข้อยสิพาไปตามล่าหาความจริงว่าเพิ่นไปลี้อยู่ไส ไปนอนอยู่ไส มาพี่น้อง มาเพิ่นใส่ชุดแล้วค่ะพี่น้อง เป้าแท้
มาแต่ไสอีก
แม่นหยัง
ฮะ
แม่นหยังคือมีสีซ้อนแท้
บ่มีจังได๋ เจ้าว่ามาหาข้อยไลฟ์สดแต่เว้น เขาเจ้าว่า วันนี้เจ๊น้ำไม่มาเหรอคะ เขาบอกว่าเจ๊น้ำลักนอนค่ะ เจ๊น้ำลักนอนเลยบ่มาหา
บ่ต้องมาเว้าเลย มื้อเช้านี่ขี่รถมานำกัน เจ้าเสียไปไส
เจ้าเสีย เจ้าที่ขี่บักไวหนึ่ง
เจ้าเสีย
เจ้านั่นล่ะ ข้อยขี่นำหลังเจ้า เพื่อคนนี้ขี่รถไวให้ มีการขับรถแล้วก็โบกมือใส่อากาศ
เอาสดใสเนาะ
ไอ้สด
พูดเนาะ
แต่ว่ารถขี่ไวไว รถข่อยแฮงคันน้อย ขี่ไวจังได๋
จะขี่ไวใส่ก็ค่อยไปค่อยมา บ่ดอก อยู่เทิงภู บัดลงภูมาแล้วจะได้ว่าเสียวะนี่แหม
เจ้าบอกข่อยเห็นนั่นละ คนเจ้าที่เหลือข่อยขี่นำบ่ไหวดอก มันไวไวโพดข่อยเลย
มันบ่มีไฟแดงจักหม่อง
โอ้ย อย่าว่าเถาะ ข่อยเจ้าพาไฟแดงหม่องหนึ่ง
บ่ได้พา ขี่มาบ่เห็นไฟแดงจักหม่อง
นี่ คนละเขามาลัดกับนาราแนนกับหยังอยู่หั่น ที่ว่าเห็นนาราแนนก็เห็นรถผู้ใดอยู่หั่นเต้ย กระสวนเขาก็เลยๆ เขามา
ไปนอนอยู่ไสบัดที่นี่
นอนอยู่ก่อนฮอดอำเภอหนองไผ่
ใกล้ๆ กันก็นอนอยู่ก่อนฮอดหนองไผ่คือกัน
ชื่อหยังวะ มันชื่อว่า เขาจำชื่อโรงแรมบ่ได้
พากันเว้ากันอยู่ เอา รีสอร์ทบ่ได้ จังได๋ยังว่าเสียวะนี่แม่น
แอร์ดังดัง รีสอร์ทก็ได้ พอลงสี
บัดมื้อนี้ขี่นำบ่บัดที่นี่
อันนั้นแหละเนาะ ไปนอนบ้านพักพู้นแหล้ว
ไปนอนบ้านพักคือกัน ก็ว่าอยู่เอาเสียไปไส
บ่เสียดอก อยู่นี่ล่ะ มาขี่นำเพิ่นบ่ฮอดเนาะ เร็วโพดเว้ย ขี่รถไวให้
จะขี่เร็วอยู่ไส
เจ้าขี่บุบบัมบุบบัมไป เดี๋ยวไป จังที่แล้วใส่พอดีใส่ชุดอัน ชุดผู้เฒ่าเด้
แต่ว่ามื้อนี้เต้ยลาแล้ว
แม่น เต้ยลาแล้ว
เต้ยลาฉากนี้ก็ได้ใส่
ชุด จบจากนี้ก็เลยใส่ชุดเพชรเลย อิหยังคือไทยคักไทยเนี่ยแท้
เอาได้มาใส่ชุดเพชร
สีส้มว่าซั่น ชุดกะส้ม กินกะส้ม
แย่ห่วย ไปย่างไปพุ่น
ไม่ใส่หนาวให้หนาวเขาเขียวบ่ละบ่ ท้าอยู่นี่
เขียวแล้วเนาะ
เขาบอกว่า
เนาะ กะสร้างแล้วว่าไม่หนาข่อยแหม่
เนาะ ยูทูบเบอร์หยังคือบ่ให้เกียรติดาราช่องแท้
ว่าแล้ว
ให้ดาราช่องกันเห็นมากันให้หน้าขาวๆ นวลๆ เนี่ยเถาะ ให้งามๆ อย่างนี้
โอ้ ป๊าด อยู่นี่แฮงหล่อ เอ้ย มายิ้มหวานคักแท้พุ่น อุ้ย หล่อคักเด้อโบเด้อ อยู่หม่องนี้เด้อ
บ่ขึ้นฮ้านติ
รอ รอ รอ
อยู่นี่ล่ะเนาะ บ่ต้องขึ้นฮ้าน อยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่ล่ะ หล่อหลาย หล่อหลาย
อุ้ย ฟ้าใส
เขาจะมาขายน้ำปลา น่ารักจัง มาขายน้ำปลา ใครน่ารัก ขอบคุณค่ะ
น้องโบ
เอาน้องน้ำล่ะ เอา <laughs> พี่ตายเพื่อเป็น
เออ
อันนี้คือสโลแกนระเบียบดิ
ว่างเลย
ก่อนผู้ใดเข้ามาก็คือสิเห็นจังซี่นะ คันก่อนแสดงก็สิเป็นเสียงเล่า
เออ
คันสิเต้ยลา แล้วสิฟ้าวมาสแตนบายก่อนเลยฉาก
ต้องเป็นอัน เป็นออด ออดเป็นอันติ่งของวง
เออ
ออดเห็นไหม สัญญาณ สัญญาณของวง
แม่น สัญญาณของวง
ทุกกิจกรรม เมื่อใดมีงานด่วนหรือว่ามีกิจกรรมมีหยังมาเพิ่มเติม เราก็สิแจ้ง
คันบ่
เรานำบอก
คันสิเต้ยลาจังซี่ เราก็สิมาปลุกก่อนชั่วโมงหนึ่ง ปลุกให้เตรียมตัวสแตนบาย ซับหน้าซับตา ใส่ชุด แล้วออกไปยืน คือต้องไปยืนรออยู่ซั่นรอ
แม่น
ต้องไปยืนรอ เพราะว่า
แม่น สแตนบาย
ออกความกันจะงาม
เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่นี่ อยู่นี่คือแบบว่าๆ
องค์กรจริง
ก็แจ้งก่อนฉากหนึ่ง บ่ได้มาแจ้งธรรมดาเด้ แต่งตัวแล้วจนนั่งถ่าพุ้นละจังออกมา
นอกจากบางงานใดที่เขาเจ้าเร่งเต้ย เอาเต้ยลาเดี๋ยวนี้จังซี่ เวลาหน่อยก็
เดี๋ยวนี้ก็คือแม่น ผู้ทันกับท่าน
แม่น
แต่ว่าเฮาก็กะเอา แต่ว่าคือมื้อจังซี่น่ะ มันสิมีกำหนดเวลาก็จังบอกว่าเลิกตี 5 ตี 4 กว่าก็ใส่ชุดโลด
ตี 4 กว่าก็สิเริ่มมาปลุกเด็กน้อย
ไปใส่ชุดหาแล้วได้ข่อย พี่ต่ายประกาศทุกมื้อน่ะ เวลาพี่ต่ายประกาศข่อยใส่หัวแล้วนี่ เพราะมันสิถือว่าลำโพงมัน เพราะมันออกจากใส่หัวอยู่แล้ว
ทุกมื้อคันมื้อใดเรากดจะก็สินอนต่อเลยจังซี่นะ
เอาแบบใด
มันสิบ่ขึ้นเต้ยลาเด้มื้อนี้
ว่างสั่น อย่าเมื่อก่อนดิ
เอาเสียเพื่อจะให้รถเจ้าของจอดตันทางนี่
เออ ดีละสั่น
จอดตันรถเข้าไปเสียเขาเมื่อจังได
เขาจะจอดไป
ก็จอดอยู่ข้างหลังรถเธอตัว วัชรารถเธอจอดตันรถฉันอยู่
อ๋อ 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 เออ เขามาสูบเขาหัวจะสิไปเขาก็เลยจอดตันไป
โอ้
ประตูทางเขาแคบแคบ
ประตูทางแคบ
เขาล้มอยู่บ่
แม่น
เอาเพลงลิขสิทธิ์นี่
เอามันตัดเสียงอยู่บ่เป็นหยัง แม่นบ่พูดล่ะ บ่เสียง
อันนี้แล้วอยู่
แฟนเก่าหำทอกระดอ หำเห็ดกระดอ หำเห็ดกระดอ
ลิขสิทธิ์
ไป
ว่านี่ล่ะ
พระเอกหนุ่มชอบกินแตงโม โบ้ วัชระ
แม่นอยู่ แต่ว่าบ่ได้กินดอก
ใส่ร่มมาแล้ว แล้วสิซื้อมาฝากอยู่เด้
ไผละว่า มันเบิดยามแล้วบ่จักดอก
โอ้ย เต็มข้างทางอยู่
มักหยังแตง
มันจอดบ่ทัน
แตงโมเบิ่งนี่เด้ แคนตาลูปเด้ มันสวนกัน
มันจอดบ่ทัน
ยายจำเนียนนั่งอยู่บ้าน
ยายจำเนียนนั่งอยู่บ้าน
นั่งจังได๋แล้วยืน เรายืนเนี่ย เราบ่ได้นั่ง
ไป ไป ไปออกฉากหนี
ยายจำเนียรสลีปปิ้งอยู่บ้าน เราทันสมัยเนี่ย สมมุติพี่คนตายจากมานั่ง เออ ยายจำเนียรวอล์กกิ้งอยู่บ้าน
ปีนี้เขาเจ้าคือมาตีกัน บุปีกายตีกันอยู่เด้
ดีละตัว
เขาก็มาตีกันนะ
บ่ล่ะ
เขาได้มีเหตุการณ์
มันสิเลิกแล้วจะมาตีกันจังได๋นี่ ถ้านี่เขาจะมันสงบ
เพราะได้มีเหตุการณ์เนาะ
โอ้ย นั่นนั่น
โอ้
สิได้ตีอีหลีละบัด
ทะเลแล้วบัดนี้
เดี๋ยวบ่ล่ะ
ทะเลแล้ว
เดี๋ยว
เอาให้แน่ เอาให้แน่ ทะเลแล้ว
อิหยัง
เกาะ
บ่ทะเลอยู่โขงก็มี เกาะบ้านข่อยก็เกาะกลางโขงก็มีอยู่
ก็เอาให้นำจากกันแน่
มันก็เว้ายาก มันก็มาขึ้นก็ว่าใครอยู่
เอาแนวใส่ปากก็ได้ซั่น
มองติ
ของ
พี่สร้างตาหน่อย
ยังว่าต่อมองไปอีกอยู่
ก็มองตัว
โอ้โห
ทับทิม เมื่อคืนไอ้ผาหลวง
น่าใส่อ่อน
ก็ยืนสิงคักแท้ ก็ยืนสิง ยืนสิง สิงคักแน่แท้ซั่นดอก
ไอ้ผาหลวง ไอ้ผาหลวง มันบอกว่าเกลียดไอ้ผาหลวง
ไปทำไมไอ้ผาหลวง อ้วนนี่ผาเลี้ยงหาเลย
โอ้ย
ผาเสีย
สวยเหรอเด้
ผาเสีย
แม่นผาเสีย
อันผาหลวงนี่ผาเสีย ผา
เป็นหยังมันขึ้นไอ้ผาหลวงที่หนีกลับก่อน
แล้ว
บอกมาเบิ่งดู
อ้ายขอโทษ ตะเกียบ ฮู้บ่
บ่อยแปรงฟันแต่จากแก่หน้ากูดอก
บาดก็ย้อนเหม็น
ไอ้เนี่ย
คนหัวตลกบ่บู้
ไอ้ผาหลวงมันออกมาบอกดอก การะเกดซะไอ้ผาหลวง
หัวจังได หัวจังได หัวหน่อยแท้
เสียผาหลวง
โอ้ มาอยู่พี่
ไปแต่หัวมือใหม่เนี่ย เฮ้อพ่อ
พี่น้องเพิ่นสิว่าข่อยเป็นหยังคือบ่ค่อยได้มาถ่ายเพิ่นช่วงนี้
มันนอน
ข่อยเมื่อย
นี่เธอ
ข่อยผ่านมาสู่โลกตบมือ
นี่เธอเป็นผู้ใด
ไปชาร์จติดเติมชาร์จพลังงาน อุ้ย ขอโทษเลย เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย
แต่ธรรมดา
เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย
ผู้ใดนี่ เรื่องอะไรนี่
แรก
โอ้
ไอ้ผาหลวง
เอาพ่อไปทะเลกันยังไงได้ถอ
เอาหนูไม่ได้ขาด
อะไรไป สิไปยังนี่ สิไปยังนี่
ถือฟันแขน ไอ้พามาบ้าน สิให้พ่อรักษาบ่มีหยังเลย
ไอ้พาเขาเขาวิ่งในป่าสองต่อสอง แล้วไอ้สิบอกกับการะเกดว่าบ่มีหยังสติ
เอา
เป็นหยังไอ้พี่แบบนี้ ผาหลวงแบบนี้
หยุดไปเลย
ขาลมยัง ขาลมไปบ่นี่
เธอก็บอกไปยัง
ลมยังไง ลมยังไง คือลมหน่อยแท้ คือบ่ลมหลาย
ลมหลายกันรถวิวแช่
ๆ ลมไปยังไง วาสนาตัวนั้น
ไอ้บ่เคยถือเสียงใส่การะเกดเลย บัดพ่อไอ้มาบอกพี่คนนี้ เป็นหยังไอ้พี่แบบนี้ ผาหลวงไอ้พี่แบบนี้ การะเกด
ไอ้ผาหลวงเป็นหยังคือกินบักมี่ เป็นหยังคือกินบักมี่ คือว่าจั่งซั่น
อีหลีแหละเนาะ
ขาลม ขาลม
ผาหลวง นี่ผู้สาวงามป่านนี้ก็บ่บอกเนาะ
พี่น้อง
ฟ้า เขียน
แต่ยังขาลม
ผาหลวงเขียน
เอาภาพพี่น้องเบิ่งนิดหน่อย บ่ค่อยได้มีเวลาถ่าย เอาส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละ ไปแล้ว บ๊ายบาย